สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุย
อะไรกัน
กับผมพงงงทุกวัน
ผมชัยอะไรก็ไม่รู้
วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรดีครับพี่ชัย
ก็วันนี้นะครับเราจะมาเกาะกระแสกันหน่อยนะครับว่า โลกของเรานะมีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจนะเรื่องแรกนะครับวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะ
คือเราจะไม่เล่าให้เขาฟังก่อนเลยใช่ไหมว่าเราเนี่ยมาทำไมไม่เล่าเลยคืออย่างนี้เดี๋ยวผม
ท็อป ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับวันนี้เรา อยากจะมาคุยให้เพื่อนๆรู้เลยว่าข่าวมีอะไรบ้างวันนี้คนเขาอยากรู้อะไรกัน
คือเข้าคอนเซปต์เลยว่ามึงคุยอะไรกัน
ใช่ใช่ใช่ เพื่อนๆยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลยเนี่ยเปิดมา
โอเค เอามาเลย
อีหยังวะ
รออยู่แล้วเอามาเลย
มาเรื่องแรกนะครับวันนี้เขาบอกว่า top เลยนะที่คนแบบค้นหาใน Google เลยเขาบอกว่า
อ๋อ
พิมพ์กิโยตินอันดับหนึ่ง
กิโยติน
นึกพอได้ยินชื่อนี้เป็นไงนึกถึงอะไร
นึกถึงรัชโยธิน
รัชโยธินพอดีแหละเดี๋ยวแวะเซ็นทรัลลาดพร้าวต่อ
โอเค
<coughs> จะไปทำไมหรอก
กิโยตินคืออะไรพี่กิโยติน
กิโยตินเป็นเครื่องจักรสังหาร นี่
เฮ้ยเราเดี๋ยว
สำหรับที่ฝรั่งเศสเลย
เปิดมาอันแรกมึงไปทางนั้นได้ไงวะ
นี่ คนสนใจ
สนใจคือ Google
นี่ Google นี่อันดับหนึ่งนะวันนี้
คน search คำว่ากิโยตินมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ ของวันนี้
ของวันนี้โลกเราเป็นอะไรวะตอนเนี้ย
คือแบบ
ทำไมมันสนใจเครื่องประหารวะจากในรูปแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้คนอื่นดูด้วยว่ากิโยตินคืออะไรอันเนี้ยผมเห็นในหนังฝั่งแบบ
นี่ แบบฝรั่งนะครับ
โลฝั่งฝรั่งเห็นเยอะฝั่งฝรั่งเห็นเยอะ
เพราะว่าอันนี้มันมาจากแบบฝรั่งเศสนิดนึงนี่อองตวนหลุย
เขาบอกว่าคน อองตวนหลุยสมาชิกกลุ่ม Academy อะไรก็ไม่รู้แหละสมาชิก
ทำไมอ่านออกวะอ๋อมีภาษาไทย
อะไรนะ มีภาษาไทย
จริงๆข่าวมันไม่มีอะไรเลยที่คน
ก็เอาง่ายๆก็คืออันเนี้ยมันเป็นเครื่อง
สนใจ เครื่องจักรสังหาร
ฆ่าคน ง่ายๆเครื่องฆ่าคนก็
ตัดหัว
ถ้าใครลองใช้มาแล้วลองคอมเมนต์บอกดูนะครับ
แต่เขาจะว่างมาตอบเราไหม
ถ้าใครเคยใช้
แต่ไม่ต้องมาบอกผมแล้วกันนะ
โอเคเอาเรื่องต่อไปเดี๋ยวพี่
เรื่องต่อไปนี่สาระสุดๆนะครับ
โอ้โห
อันดับ2
กูชอบคำว่าสาระมึงจริงๆเลย
<laughs> พิมพ์เลยคำนี้ครับต่ายเพ็ญพักตร์ศิริกุล
ใครวะเดี๋ยวชื่อคุณ
คุณ
ผมว่ามันเป็นชื่อของดาน่าจะเป็นดาราช่อง3ด้วย
นี่
รูปขึ้นมาผมรู้ละคนเนี้ยเป็น
ชัด ชัดเลยชัด
ดาราที่รุ่นใหญ่แล้วเขาเนี่ยยังสวยอยู่เป็นรุ่นใหญ่ที่ยังสวยอยู่ผมเคยเห็นในข่าวเมื่อประมาณ
ใช่ หน้านี่เด้งมากเลยนะ
แบบนานมาแล้วเนี่ยคือคนเนี้ยเขาได้สมญานามว่าสาว 2,000 ปี
เอาง่ายๆสรุปเลยข่าวนี้
โอ้มีสรุปด้วย
<laughs> สรุปให้เลย
ยังมีสรุปด้วย
ใช่คือเพื่อนเขาเนี่ยเสียไปนั่นแหละแล้วเขาก็แบบว่า คิดถึงเพื่อนแค่นั้นจบ
เป็นเทรน Google ก็ได้ แบบนี้แม่งเป็นเทรน Google ก็ได้
แค่นี้ จะตอบ story เขาเราไม่รู้
เฮ้ย เอาเรื่องต่อไปเลย
เรื่องต่อไปเรื่องนี้ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ
เรื่องอะไรครับ
วูล์ฟแฮมป์ตัน
เดี๋ยวก่อนพี่อย่าเพิ่งบอกผมก่อนด้วยครับ <laughs> วูล์ฟแฮมป์ตัน
รู้จักเปล่า
ผมว่าแม่งน่าจะเป็นชื่อทีมฟุตบอลเว้ย ใช่ไหม
มาถูกทาง
ทีมฟุตบอล
แล้ว
ของ
ไม่ใช่ไทยนะ
พรีเมียร์ลีก
ถูก
อ่ะข่าวมันเป็นไงเอาเข้าข่าวเลย
ข่าวง่ายๆนะครับ วูฟเปิดลังเฉือนเชฟยูไนเต็ด 1-0
อ๋อนี่คือแบบว่าหมูกัดกันว่างั้น เป็นข่าวหมูกัดกัน ใช่ไหมคือแบบหนี
ประมาณนั้น <laughs> หนีการตกชั้น
ข่าวหมู
หนีการตกชั้นประมาณนั้นข่าว
นี้ตกชั้น ไม่บอกสกอร์อะไรเลย
ไม่ต้องบอกก็ 1-0 แค่นี้แหละพอ
ไม่บอก โอเคก็ 1-0 นะครับสำหรับใครที่แทงวูล์ฟแฮมป์ตันก็ยินดีด้วย
รู้ผล เรารู้เลยว่าตกชั้น
เอาข่าวสุดท้ายเลย
ข่าวสุดท้ายของเราวันนี้คือตลาดกลางกุ้งอยุธยา ข่าวนี้ดังดังมากเลยว่ะ
มันมาได้ไงวะข่าวว่าด้วยเรื่องอะไรอ่ะ
โควิดเนี่ยครับโควิดเสร็จปุ๊บคนมันต้องปิดตลาดถึง2วัน
อ๋อ อ่ะว่าไงอ่ะตลาดกุ้งอยุธยาเกิดอะไรขึ้น
ก็เมื่อวันที่18นะครับก็เจ้าที่เนี่ยได้เข้าไปแบบว่าทำความสะอาดฆ่าเชื้อปิดตลาด2วันแล้วก็ตั้งโต๊ะเลยให้คนมาตรวจโควิดได้ฟรีคนที่แบบมีความเสี่ยงที่ตลาดนี้แถวยาวเขาบอกว่ายาวแบบว่าโอ้บอกว่า
ก็อ่านมาถึงตรงนี้นะฮะไม่เกี่ยวอะไรกับกุ้งเลยนะตลาดกุ้งอยุธยาไม่มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับกุ้งเลย
หลายโล ใช่ ไม่มีก็ถ้ากุ้งอร่อยก็เดี๋ยว
คือมันเป็นชื่อตลาดเหรอคำว่าตลาดกุ้ง
ให้ตายเถอะจอร์จไม่เคยไปตลาดกลางมันเป็นเส้นที่แบบว่าอยุธยาวิ่งไปใครจะกินอาหารทะเลต้องไปตลาดนี้อยุธยา
อยุธยา อะไร
กุ้งตัวใหญ่ๆอ่ะตัวละ2
เหรอ
โลเงี้ยตัวละโล
ปกติสั่ง Delivery วะ
สั่งร้านไหนนะ
อะไรนะ
สั่งร้านไหน
ไม่เผื่อเข้าเนาะ เผื่อเข้าเนาะ
เข้า
ล่าสุดได้หอยมา200ตัว
นั่นแหละ
สู้พี่หมี
ซุปเปอร์หมีนั่นแหละร้านนี้อร่อยของก็ดี
เผื่อเข้า โอเคแหม วนมาได้ไงวะเนี่ย
ของก็ดี
อ่ะยังไงอีกคือก็คือ
ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเป็นตลาดใหญ่ที่แบบขายอาหารทะเลแล้วก็มี
อ๋อแล้วก็คือมันมีการพบเชื้อโควิดใช่ไหมแล้วก็มีการ
การ พบผู้ติดเชื้อ ทำความสะอาด
ทำความสะอาดตลาดแค่นั้นเองก็คือเหมือนกับว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่จะไปตลาดนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็อย่าไป
ใช่
อย่าเพิ่งไปกันอยู่บ้านกันไปก่อน
ช่วงนี้ก็
ช่วงนี้
work from home and Grab Food Delivery Robin Hood นะครับ Panda Food นะครับ
เข้าไหม
Line Man
เข้าไหม
เดี๋ยวต้องเข้าแล้ว
เข้าไหม เข้าไหม
เดี๋ยวต้องเข้าแล้ว
โอเค ก็สำหรับสาระที่มีในวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ถ้าให้ดีเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับอย่ามานั่งเสียเวลาดูเราเลยนะครับแต่ถ้าใครยอมเสียเวลามาดูเราก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่ชายก่อนไปนี่จะมีคลิปต่อไปไหมครับ
ใช่ ถึง ใช่ครับ มีครับผม มีให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนนะครับ
ยังหน้าด้านมีนะ
ใช่
โอเคเราจะมาพร้อมกับเทรน Google 4-5 เทรนนะครับในแต่ละวัน
แต่ละวัน
นะครับในแต่ละวันแต่วันไหนไม่บอกไม่รู้นะครับเดี๋ยว
ว่า แล้วแต่อารมณ์
ถ้าเกิดว่ามีคนดูเยอะเดี๋ยวทำบ่อยๆแต่ถ้าไม่มีคนดูกูก็ทำนะครับผมก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ขอบคุณบ๊ายบาย